นะคะเป็นความผิดต่อส่วนตัวที่มีโทษหนักที่สุดนะคะ
รางวัลค่ะเรียนเชิญท่านวีรศักดิ์มอบรางวัลให้น้อง
เรียนท่านที่
ขอบคุณท่านวีรศักดิ์ค่ะ
ครับ
ข้อต่อไปเลยนะคะเชิญค่ะเวลาเราต้องการชั้นแล้วนะคะรีบ
กติกาการแข่งนะครับ
พระองค์เจ้ารัศมีพัทร
และเราข้อไหนก็ขีดให้เรียบร้อยนะครับ
ที่สี่เอาไว้เก็บไว้ให้พี่ก็ได้ คนที่สามคนไหนอ่ะ สารนะคะ
มี3ชั้นต้นค่ะ
จากพี่นางฟ้าของเรานะคะ ต่อไปเลยค่ะ การเจรจาไกล่เกลี่ยของศาลเนาะ
โอเค สีแดงสีแดง
ผู้ประนีประนอมค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะท่านนั้นรับค่ะรับรางวัลจากผู้ประนีประนอมของศาลเรานะคะท่านไป
ครับ ขอบคุณที่ ครับ กล่าวเปิดโครงการกราบเรียนเชิญครับ
ต้นในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชุมพร ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านอุเทนบัวอ่อน ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชุมพร กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแข่งขันตอบปัญหากฎหมาย เนื่องในวันรพีประจำปี พ.ศ. 2566 ในวันนี้
คณะครูนักเรียนเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแข่งขันตอบปัญหากฎหมาย เนื่องในวันรพีประจำปี 2566 ในวันนี้ ประจำสงฆ์การจัดการแข่งขันตอบปัญหากฎหมาย เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ